สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้นั่งกันไม่ติด สะดุ้งกันทั้งพรรค เด็กพลังประชารัฐ กวนน้ำให้ขุ่น สกัดชวน เลื่อยขาบิ๊กตู่ งานนี้มีอาการแปลกๆเกิดขึ้นในหมู่สสพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะบรรดาสสตามใบสั่ง เด็กในคาถาลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ทั้งที่โดยสถานการณ์ทางการเมืองที่ร้อนแรง ควรจะหลบหลังฉาก ทำตัวเฉยๆ ไม่ใช่ออกมากวนน้ำให้ขุ่น ให้อะไรอะไรมันยิ่งเละตุ้มเป๊ะกว่าเดิม อย่างวันก่อนนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ออกมาผุดไอเดีย ทำประชามติ สอบถามประชาชนว่าเห็นด้วยที่จะไม่มีม็อบ 2 ปีหรือไม่ ระดับไพบูลย์ที่ชีวิตวกวนอยู่กับรัฐธรรมนูญกฎหมายต่างๆจะไม่รู้เชียวหรือว่าข้อเสนอดังกล่าวมันตลกร้ายคาเฟ่เหมือนโจ๊กทางการเมือง ขนาดเนติบริกรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้ยินก็ยังอุทานเลยว่ามันพิลึกพิลั่น คนไม่เรียนกฎหมายอ่านรัฐธรรมนูญยังรู้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วกับไพบูลย์ที่แต่ก่อนยื่นเอาผิดคนนั้นคนนี้จะไม่รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใกล้เคียงความเป็นจริงเลยหรือไร แถมล่าสุดไพบูลย์ยังขู่จะฟ้องคนมาเป็นกรรมการสมานฉันท์เป็นรายหัว เพราะมองเจตนาตั้งมาบีบบิ๊กตู่ให้ลาออกและปฏิรูปสถาบัน ขณะที่ศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐที่ปีนเกลียวด่าเปิงชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาหลังเชิญ4อดีตนายกรัฐมนตรีได้แก่อานันท์ปันยารชุนพลเอกชวลิตยงใจยุทธสมชายวงศ์สวัสดิ์และพิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นกรรมการสมานฉันท์ว่าเป็นรูปแบบที่ล้าสมัยไม่น่ามาปรองดองแต่น่าเอาไปดองเค็ม ทั้งๆที่คณะกรรมการสมานฉันท์กำลังเป็นที่จับตาว่าจะเข้ามาช่วยแก้วิกฤตในประเทศได้หรือไม่โดยเฉพาะการที่อานันท์คนที่ทางม็อบทั้งสองฝ่ายให้ความเกรงใจและยอมรับตอบรับเข้าร่วมอย่างน้อยน่าจะเป็นเวทีหนึ่งที่ลดอุณหภูมิทางการเมืองลงไม่มากก็น้อย ไม่เว้นแม้แต่ทศพลเพ็งส้มทีมกฎหมายพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาแฉว่าในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอมีถึง 400 รายชื่อที่ยืนยันว่าไม่ได้เข้าร่วมลงชื่อเสนอกฎหมายจนอาจทำให้ร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นโมฆะเพราะผิดรัฐธรรมนูญ มันเป็นท่าทีที่สวนทางกับฝ่ายต่างๆเพราะการที่สภายังไม่พิจารณาร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญสักฉบับก็อ้างว่าเพื่อต้องการรอร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับไอลอซึ่งเป็นภาคของประชาชนที่อยู่ระหว่างตรวจสอบให้เสร็จก่อนเพื่อจะได้นำพิจารณาพร้อมๆกันหวังจะเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเด้งรับข้อเสนอในเรื่องแก้ไข รัฐธรรมนูญ แต่ทศพลกลับออกมาบอกว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเสียแล้วซึ่งมันยิ่งจะเป็นการเพิ่มเชื้อความไม่พอใจให้กับประชาชนที่กำลังชุมนุมเรียกร้องอยู่ เอาเป็นว่าคำพูดของ3นักการเมืองในเครือพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปกว่าเดิมหากมองทั้ง3คนไม่ได้จัดเป็นสสเกรด A ในพรรคแต่มักจะได้รับมอบหมายให้ออกมาเป็นตัวชนตัวเบี่ยงเบนประเด็นและเป็นหนังหน้าไฟให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคอยู่บ่อยครั้ง ศิระระยะหลังเป็นเด็กดีของวิรัชรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐและประธานวิปรัฐบาลเช่นเดียวกับไพบูลย์ที่คลุกคลีอยู่กับกลุ่มนี้และเป็นมือกฎหมายให้พลเอกประวิตร ขณะที่ทศพลแม้จะไม่ได้เป็นสสแต่ที่ผ่านมาได้รับการผลักดันจากก๊วนของวิรัชให้ได้รับหน้าที่ต่างๆให้กับพรรคเพื่อให้มีบทบาทส่วนวิรัชขึ้นตรงกับบิ๊กป้อมคอยเสียมคอยให้คำปรึกษาสำหรับเรื่องการกำหนดเกมในสภาหรือการกำหนดท่าทีต่างๆของพรรคพลังประชารัฐ งานนี้มาเลยถูกมองด้วยหางตาว่าบรรดาคนเหล่านี้ไปรับภารกิจอะไรมาจากใครหรือไม่เพราะสิ่งที่ทำไป มันไม่ได้ต่างอะไรกับการเลื่อยขาเก้าอี้บิ๊กตู่ให้หักเร็วขึ้นมากกว่า เหมือนหวังดีแต่ประสงค์ร้ายแฝงด้วยนัยยะและเจตนาลึกๆเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมาตลอดว่าบางส่วนในพรรคพลังประชารัฐอยากจะเปลี่ยนตัวนายกออกมาเป็นระยะระยะ เนื่องจากมองว่าบิ๊กตู่อยู่ในสภาวะบอบช้ำเกินไป ไปต่อไม่ไหวต้องเปลี่ยนคนใหม่เพื่อรักษาภาพรวมให้สสยังไปต่อได้ไม่ต้องตกงานหากสถานการณ์บานปลาย เป็นการเฉือนเนื้อร้ายเพื่อรักษาร่างกายโดยรวม อย่างไรก็ดี ในเรื่องคณะกรรมการสมานฉันท์ดูรัฐบาลเอง ก็ไม่ได้ใส่ใจให้ราคาเอาเท่าไหร่ พยายามโยนออกไปว่าเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภา อาการมันฟ้องว่าตั้งขึ้นมาเพื่อหวังจะลดดีกรีสถานการณ์เท่านั้น ไม่ได้จะหวังให้เป็นกรรมการหย่าศึก ไม่เช่นนั้นคงมี action อะไรที่มากกว่านี้ ทุกวันนี้รัฐบาลยังประมาทชะล่าใจอยู่เลยว่าม็อบจะไปต่อไม่ได้ หลังกระแสกดดันเริ่มลดลง แล้วสุดท้ายจะเด้งรับข้อเสนออะไรให้ม็อบเลย ขณะเดียวกันยังมองว่าคณะกรรมการสมานฉันท์ชุดนี้มันถูกคิดค้นมาโดยพรรคประชาธิปัตย์ที่พยายามทำตัวเป็นพระเอกเอาจริงเอาจัง เพื่อหวังจะเป็นฮีโร่มาหย่าศึก โดยลืมไปว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ท่ามกลางสถานการณ์ข่าวลือมาตลอดว่า การที่พรรคประชาธิปัตย์พยายามทำตัวเป็นเจ้าภาพ คณะกรรมการสมานฉันท์ก็หวังจะให้รัศมีของลุงชวน แจ่มชัดมากขึ้นในช่วงนี้ พรรคพระแม่ธรณีบีบมวยผมหรือจอมเสียบในตำนาน หวังจะให้ลุงชวนโดดเด่น ในช่วงที่ดูเหมือนบิ๊กตู่จะไปต่อไม่ได้ เพื่อหวังส้มหล่นอีกครั้งในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่ ภาพลักษณ์ดี มันเลยถูกตั้งข้อสังเกตว่าแท้จริงแล้วพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้หวังจะช่วยรัฐบาลอย่างจริงจัง หากแต่หวังจะหยิบชิ้นปลามันเพื่อหม่ำเข้าปากเสียเอง การที่ศิระออกมาด่าชวน ส่วนหนึ่งก็เพราะอาจจะรู้ไส้รู้พุงพรรคนี้ดีว่ามีเจตนาอย่างไร เป็นใครก็ระแวงเพราะในอดีตพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นชื่อลือชา เรื่องการพลิกเกม กลับเข้าสู่อำนาจในฐานะจอมเสียบอยู่บ่อยๆ ด้วยเหตุนี้เรื่องความหวังในคณะกรรมการสมานฉันท์ว่าจะแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ จึงริบหรี่ งานนี้ตัดหาง บิ๊กป้อม ชิ่งหนีเทศิระปรินาหลังลามปามประธานชวน ด้านโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ลั่นไม่กังวล ปมปรินาเล็งฟ้อง ตนเตรียมลุยขยี้นักการเมืองรุกป่า โดยเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2563 เมื่อเวลา 9:35 น.ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรี และนายศิระเจนจาคะ สส.กทม.พรรคพลังประชารัฐ ออกมาตอบโต้นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร จากกรณีที่จะเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีมาร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ว่าเป็นเรื่องส่วนของเขา โดยนอกจากนี้ทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ โต้กลับไม่กังวลปรินาเล็งฟ้องเตรียมลุยขยี้นักการเมืองรุกป่า โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนนายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐจะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทว่าเรื่องเล็กน้อยไม่กังวลเพราะส่วนตัวไม่ต้องเสียค่าทนายความและสามารถว่าความให้ตัวเองได้ถ้าการออกมาปกป้องนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาที่ถูกพาดพิงจนเกิดความเสียหายคนไทยรู้กันทั้งประเทศแล้วหากคิดว่ามีข้อความไหนหมิ่นประมาทก็สามารถฟ้องได้เต็มที่ตนเคยทำคดีจำนำข้าวจนมีคนติดคุกมาหลายคนยากกว่าคดีหมิ่นประมาทเยอะ สำหรับในทางการเมืองเรื่องการชี้แจงโต้ตอบกันถือว่าเป็นเรื่องปกตินิสัยของตนนั้นไม่เคยอยู่ๆแล้วคิดไปพาดพิงใครโดยไม่มีสาเหตุแต่หากมาก่อเรื่องพาดพิงนายชวนหลีกภัยพาดพิงพรรคให้เสียหายจึงต้องออกมาชี้แจงและในฐานะเลขานุการประธานรัฐสภาถ้ามีคนกล่าวหาพาดพิงนายชวนแล้วนิ่งเฉยหรือผสมโรงก็มองได้ว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้จักหน้าที่ ดังนั้นหากจะสู้กันก็ต้องทำด้วยเหตุผล ด้วยคำชี้แจงและตนเองนั้นไม่ใช่คนใจปลาซิวที่ใครว่าอะไรแล้วต้องไปฟ้องหมดหากว่ามาก็ชี้แจงได้เพราะต้องการให้กระบวนการยุติธรรมมีไว้เพื่อรับใช้พี่น้องให้เต็มที่ดีกว่าเอาคดีไร้สาระไปรบกวนเวลาศาลต่อจากนี้ไปต้นจะขอเอาเวลาไปจับตาประเด็นการบุกรุกป่าบุกรุกที่ของรัฐเพราะต้องถือว่าเรื่องนี้ก็สำคัญมากเช่นกันมีข้อมูลที่มีคนส่งมาเยอะมากพอสมควรหากมีนักกฎหมายท่านใดที่ต้องการร่วมทีมตรวจสอบติดตามเรื่องดังกล่าวมาร่วมกันได้นายราเมศกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นสองตัวนี้ถ้าหมดคนคุ้มหัวจะอยู่ในสังคมยังไงนะเนี่ยอยากถามคุณศิระว่าลุงป้อมเหมาะไว้ดองเค็มด้วยเหมือนกันไหม สมควรละแต่ละคนไม่มีสมองเลยสักนิดดีแต่กร่างกับเอ๋อไปเรื่อยๆเพิ่งจะรู้ตัวหรือว่าสองตัวนี้เป็นเนื้อร้ายของรัฐบาลไม่ใช่สิไม่ใช่แค่สองตัวนี้ต้องบอกว่าทั้งคณะรัฐบาล อย่าทิ้งกันนะหัวหน้ามีอะไรบอกเดี๋ยวจะทำให้แบบขายสุดติ่ง สองตัวกัดเขาไปทั่วเลยมีตำแหน่งแล้วใหญ่นายส่งเสริมแล้วไม่กลัวใครไม่นึกถึงประชาชนเลยมีแต่เสื้อเหลืองที่เห็นด้วยกับสองตัวนี้ชอบใช้อำนาจรังแกคนทั่วไป ผลงานเพื่อส่วนรวมไม่มีดีแต่เห่าระวังเจ้านายให้ แดกเงินภาษีประชาชนไม่รู้คุณแผ่นดิน เล่นการเมืองแบบสกปรก แต่ละตัวถ้าไม่มีอำนาจบารมีบางอย่างมาคุ้มหัวมันคงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้หรอก สัตว์ในกรงเดียวกัน สมควรแล้วล่ะ ปากหมาปัญญาอ่อนผมไม่ได้ว่าใครนะครับ แกเก่งการเป็นทหารแต่แกไม่ได้เก่งบริหารประเทศทำไมแกไม่พักผ่อน อายุก็มากแล้ว เดินแทบไม่ไหวน่าจะเกษียณได้แล้วนะ มาอยู่ให้คนด่ากันทำไม อย่าบอกนะว่าจะยุบสภาแล้วให้พวกนี้ลงเลือกตั้งอีก ใครจะเลือกวะ เออ ลืมไปยังมีกลุ่มหนึ่งอยู่ เอาพวกนี้ออกได้รัฐบาลจะดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี